สวัสดีทุกคนนะครับผมนะก็วันนี้พบกับ Johnny Vapor นะครับผมหรือพี่จอนนอนไหนนั่นเองนะครับผม ก็ช่วงนี้นะครับ มันไม่สามารถไลฟ์ได้เนาะ พี่ก็ต้องทำเป็นคลิปวิดีโอนะครับ เพื่อในการรีวิวนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้นะครับก็คือ เพ้า2นะครับ PRSE Kit นะครับผมตัวนี้นะครับตัวที่ทุกคน ถามหาว่า feel มันเป็นยังไงนะครับ ต้องบอกเลยพี่จอนลองแล้วนะครับมันถือว่าเป็น ตัวที่คุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับเป็นตัวที่คุ้มค่า กับใน ราคาที่เสียไปถือว่า เป็นราคาที่คุ้มจริงๆเป็นกล่องบีบที่ดีมากๆเลยโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเรามีอะไรบ้าง ภายในกล่อง ผมก็เปิดไปแล้วล่ะนะ ก็เปิดไปแล้วนะครับภายในกล่องก็จะมีกล่องดำอีกหนึ่งกล่องแบบนี้นะครับผม นะครับเปิดกล่องขึ้นมา เปิดกล่องขึ้นมาเราก็จะเป็น นี่ สวยๆแบบนี้หน้าตาแบบนี้เลย นะ อันนี้ก็จะเป็นลายมือเนาะ <laughs> นะครับแต่ก็นี่นะอันนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับสีดำถือว่าเป็นสีที่ดุ สีที่ดุนะตัวนี้จะเป็นแท้งสำรองนะครับเป็นแท้งน้ำยาสำรองนะครับผม ก็จะมีซีล O-ring นะครับ มีซีล O-ring ให้ ซีล O-ring อะตอม ก็จะมาพร้อมกับอะตอม1ตัวนะครับอะตอม1ตัวพร้อมกับ top cap นะครับ top cap fill ต่างๆ fill แน่นนะครับ fill ปานกลางแล้วก็ fill โล่งนะครับแล้วก็เป็นแหวนรอง นะครับเป็นแหวนรอง เป็นแหวนรองอะตอม เอาออกมา นี่ หน้าตาก็จะสวยๆแบบนี้ นี่สามารถแต่งปุ่มได้นะ พี่จอนสั่งมาแล้วล่ะแต่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนนะเดี๋ยววันไหนเปลี่ยนจะเอามาให้ดูกันมารีวิวกันอีกรอบหนึ่งเปลี่ยนเป็นปุ่มเรืองแสง อันนี้ฝาก็สามารถที่จะแต่งได้ทั้งหน้าทั้งหลังเลย นะครับ นี่นะ เปิดออกมา สวยงาม ฝาเราสามารถแบบว่าไปสั่งยิงลายได้นะ วันดี้เวปเปอร์นะครับ ภายในก็จะมีอะแดปเตอร์มาให้นะ นี่นะ ก็จะมีอะแดปเตอร์มาให้ ไว้สำหรับเล่นถ่านขนาด 18650 นะครับ เป็นอะแดปเตอร์ สามารถเล่นถ่านได้ 3 ขนาด 18650 20700 นะครับ แล้วก็ 21700 สามารถเล่นได้นะครับ ถือว่าเป็นตัวที่แบบตอบโจทย์ได้ดีนะครับ เป็นตัวที่ตอบโจทย์ได้ดีเลยทีเดียวนะ อ่ะ มา เดี๋ยวมาลองกันนะครับ เดี๋ยวมาลองกัน จอนก็ขออนุญาตใส่ถ่านก่อนนะ ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์แปลงนะครับ เราจะใช้หัวทิ่มลง ถ่านที่ใช้ก็เป็น Extra เหมือนเดิมนะครับ ใส่ลงไป Extra นะครับ เวลาใส่นะ หัวทิ่มลงนะครับ ใส่ลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วดัน ล่างนะ ปึ๊บ หน้าจอจะเปิด เห็นไหม นี่นะครับ ส่วนขวดน้ำยาคือเขาให้มาแบบดีมากๆเลยนะ คือเราไม่ต้องถอดขวดน้ำยาออกมาเลย เราจะเติมน้ำยาจากด้านล่างนะครับ เดี๋ยวพี่จอนจะทำให้ดูนะ ปิดฝาก่อนนะครับ ใส่อะตอม เอาอะตอมมาใส่ ตัวนี้ก็ให้อะตอมมาแบบ feel แบบโคตรดีเลยนะ เป็น feel แบบโคตรดีเลยนะครับ ก็จะมี top cap แบบนี้นะครับ ให้สามารถเราเปลี่ยนได้ 3 top cap นะครับ เราเปลี่ยนได้ 3 top cap ก็จะมีแหวนมาให้ด้วยนะ เดี๋ยวเราใส่แหวนก่อนนะครับ จะมีแหวนมาให้ด้วย แหวนก็จะสลักเป็นชื่อ Requiem นะครับ Requiem นะ เพา2แต่ว่าจะเป็นอะตอมของ Requiem ที่ให้มานะครับ นี่จะแบบนี้เราจะหมุนให้ตรงก่อนปึ๊บสวยเลยนะ สวยเลยนะครับ อันนี้พี่จอนก็โมแล้วเนาะ โมไว้แล้วนะครับ ก็คือสูบแล้ว เดี๋ยวถอดข้างในให้ดูนะครับ ใครที่บอกว่ามันถอดยากถอดแน่นนะครับ พี่จอนแนะนำให้ใช้ให้เอาโอลิงออกเส้นหนึ่งนะครับ นะ พี่จอนแนะนำให้เอา O-ring ออกเส้นหนึ่งนะครับ ออกเส้นหนึ่งแล้วมันจะง่าย มันจะใส่ได้ง่ายนะ อะตอมเขาก็ดีนะครับ อะตอมเขาคือเขาดีมากๆเลยนะ คือตรงที่ว่าแอ่งน้ำยาเขานะครับ แอ่งน้ำยาเขามันจะเป็นเนินลง มันจะเป็นเนินลงเห็นไหม จะเป็นเนินลงด้านล่างนะครับ คือเวลาที่เราบีบน้ำยาขึ้นมาเนี่ย เราไม่ต้องกลัวว่ามันเอ่อล้น เพราะมันจะมี top cap ดักอยู่ นี่ มันจะมี top cap ด้านในดักน้ำยาไม่ให้เอ่อล้นนะครับ เวลาที่เราบีบน้ำยาขึ้นมาเนี่ย น้ำยามันจะไหลลงอัตโนมัติ เห็นไหม ปึ๊บ สมมุติเราบีบเต็มสำลีแล้ว มันจะไม่เหมือนอะตอมอื่น คืออะตอมอื่นถ้าเราบีบเกินก็คือมันจะออกเหนือรูลมเลย แต่ว่าตัวนี้นะครับ เวลาเราบีบน้ำยาขึ้นมาเสร็จปั๊บ น้ำยามันชุ่มสำลีแล้วมันก็จะลงไป เราจะบีบเท่าไหร่ก็ได้ เนี่ย น้ำยามันก็จะลงไปที่เดิม มันดีตรงเนี้ย คือพี่จอนชอบมากเลย เนี่ย ปึ๊บ เนี่ย มันก็จะลงไปที่เดิม มันจะไม่มีการแบบเอ่อล้นหรืออะไรเลย เนี่ย ลงไปที่เดิม โคตรดีเลยอย่างชอบเลย อันนี้พี่จอยก็สูบแบบเป็น feel โล่งเนาะ เป็น feel โล่ง แต่เราสามารถที่จะใส่ top cap ได้นะ top cap มันก็จะมีให้เปลี่ยนหลายขนาด มันก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นแบบ mouth to lung หน่อยนะครับ เป็นรูเดียวนะครับ เป็นรูเล็ก ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ mouth to lung หน่อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น feel กลางๆนะครับ หรือ direct lung นะ เป็น feel กลางๆ แต่ถ้าใครอยากได้ feel แบบว่า feel mod coil เดี่ยวนะ feel mod coil เดี่ยวก็ต้องเป็นตัวนี้เลยนะครับ โล่งๆ แบบจัดเต็มจัดไป ถ้า feel mod coil เดี่ยวก็ต้องแบบนี้เลย สวย โคตรชอบเลยอะ ดีมากๆเลย อ่ะ เดี๋ยวมาลองกันนะครับ เวลาใส่นะ เวลาใส่ก็ต้องใส่ให้ตรง มันจะมีร่องของมันนะครับ เห็นไหม มันจะมีล็อก เนี่ย มันจะมีล็อกเนี่ย ใส่ล็อกให้ตรงอย่างนี้นะครับ ใส่ตรงล็อกนะ มันถึงจะลงนะครับ นี่นะ เรียบร้อย มันต้องใส่ให้ตรงนะครับ ใส่ตรงล็อกมัน อันนี้ก็ สูบไว้หลายวันแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนสำลีเลย <laughs> สูบไว้หลายวันแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนสำลีเลย นะครับ อันนี้พี่จอนก็ปรับไว้ที่ 35 วัตต์เนาะ นะครับ แต่จริงๆคือเราจะเล่นมากกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่มันขึ้นอยู่ว่าเราจะสูบแบบไหนนะครับอ่ะเรามาดูโหมดหน้าจอกันบ้างนะครับ โหมดหน้าจอกันนะครับ ให้เรากดนะครับ เวลาเราปรับหน้าจอหรือล็อกหน้าจอ ให้เรากดตัวนี้นะครับ พร้อมกันนะ อ่ะเราสามารถที่จะตั้งค่าได้ต่างๆนะครับ ไฟ ตั้งค่าต่างๆนะครับ ไฟ หน้าจอความสว่างนะครับ แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ ต่างๆ ลองไปเล่นกันดูนะครับ ลองไปเล่นกันดูนะครับ เนี่ยก็จะมี บอกต่างๆนะ อันนี้ก็คือปรับ 35 วัตต์ก็คือแบบ เราต้องการแบบลากยาวๆลากยาวๆเราก็จะปรับไฟเบาลงหน่อย แต่ถ้าเราชอบแบบว่าจิบสั้นจิบสั้นก็จะ ปรับขึ้นไปหน่อย วิธีการปลดล็อกนะครับ ก็กดค้างพร้อมกันนะ unlock นะครับ วิธีการล็อกนะครับ กดปุ่มยิงไฟกับกดปุ่ม ปรับวัตต์บนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นล็อก ก็จะไม่สามารถที่จะ ปรับได้นะครับ แต่ถ้าเราต้องการปรับเปลี่ยนนะครับ ก็ให้เรากดปุ่มบนกับ ปุ่มยิงไฟพร้อมกัน ก็เป็น unlock เราสามารถปรับวัตต์ขึ้นได้นะครับ ถ้าชอบแบบ สายแบบว่า dark dark หน่อยหนึ่งคือจิบสั้นนะครับ นี่ ถ้าจิบสั้นก็ 50 วัตต์นะ กำลังดีเลย เห็นไหม ประมาณนี้ อันนี้ ยังไม่ได้เปลี่ยนสำลีนะ ยังไม่ได้เปลี่ยนสำลี มันก็จะแบบว่า ไม่ค่อยลั่นเท่าเดิมที่เพิ่งเปลี่ยนนะครับ เท่าตอนที่ยิงไฟโชว์ไปในคลิปนะ ถ้าตอนยิงไฟโชว์ไปในคลิป อันนั้นคือเพิ่งโมเสร็จเพิ่งเปลี่ยนสำลีใหม่ๆเลย นะครับ แต่เราจะดุสูบที่ 35 วัตต์พอ พี่จอนจะเล่นแบบอันเน้นลากยาวๆ แต่จริงๆ 35 วัตต์นี่ก็คือว่า ถือว่าแรงแล้วนะ ไม่มันถือว่าเป็น feel ที่ได้ลากนะครับ เป็น feel ที่ได้ลาก เดี๋ยวลองดูนะครับ จ่ายไฟนิ่มจ่ายไฟหวาน นะครับจ่ายไฟค่อนข้างดีนะ ขออนุญาตไม่โชว์ควันไม่โชว์อะไรนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนปิวอีกนะครับ ขออนุญาตไม่โชว์ควันนะ เดี๋ยวมันจะปิวอีก วิธีการเติมน้ำยานะตัวนี้นะโคตรดีเลยนะคือเราไม่ต้องแบบว่า เราไม่ต้องถอด ออกมาไม่ต้องถอดขวดน้ำยาออกมานะครับวิธีการเติมนะครับหมุนด้านล่าง หมุนด้านล่างออก หมุนด้านล่างนะครับไม่ต้องถอดออกมาเลย นี่นะ พอหมุนด้านล่างออกนะครับเราสามารถที่จะบีบน้ำยาลงในอ่างตรงนี้ได้เลยนี่บีบน้ำยาลงขวดได้เลย นะ บีบน้ำยาลงขวด สะดวกสบายมากเลย พอบีบน้ำยาจนเต็มแล้วนะครับเราก็ ปิดได้เลย ปึ๊บ จะประมาณนี้เลย น้ำยาก็บีบขึ้นไป อันนี้ก็จะโล่งๆหน่อยพี่จอนชอบฟิลนี้ ฐานเอ็กต้านี่คือแบบเนี่ย35 วัตต์ดูเสียง35 วัตต์ อันนี้สำลีแห้งแล้ว เดี๋ยวไว้ต้องเติมน้ำยา ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ เราก็สามารถที่จะไปแต่งฝาก็ได้มีให้เลือกหลายสีนะตัวนี้มีให้เลือกหลายสีแต่ ดำก็จะดุหน่อยนะครับดำก็จะดุหน่อยเห็นไหมลายก็จะออกเป็นแบบสไตล์แบบ ออกลายไทยนิดนึงนะครับออกลายไทยนะครับสวยๆ นะครับฝาเราก็จะสั่งทำได้นะครับเดี๋ยวพี่จอนสั่งทำฝาไปแล้วล่ะเดี๋ยวจะมารีวิวฝาอีกทีหนึ่งนะครับจะมารีวิวฝาแล้วก็ วันไหนจะเปลี่ยนปุ่มแต่งตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะมารีวิวทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยสำหรับเพ้า2คนที่อยากรู้ว่าฟิลมันเป็นยังไงนะครับ ถือว่า เป็นฟิลที่ดีมากนะสำหรับพี่จอนนะถือว่าเป็นฟิลที่ดีมากเลยนะครับตัวหนึ่ง หวานเจี๊ยบเลยอ่ะหวานเจี๊ยบเลยอ่ะ นะครับแตงไทยมะพร้าวอ่อนกลิ่นชัดมาก ป้ายละท้ายไลฟ์ไปอีกรอบหนึ่ง โอเคนะครับวันนี้ก็จบไปกับการรีวิวนะครับเพ้า2ตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้นะครับผมโอเคนะครับ ก็ใครสนใจหรือว่า อยากจับจองหรือสอบถามนะครับสามารถทักแชทพี่จอนได้เลยนะครับผมโอเควันนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้เนาะนะครับผม สวัสดีครับ